สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านนั้นดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะชาวราศีเมษมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมหกห้าซึ่งอยู่ในช่วงที่ดาวมฤตยูนั้นย้ายพอดีนะคะดาวมฤตยูเป็นดาวใหญ่และเป็นดาวที่สำคัญเป็นดาวที่หลายๆท่านกลัวดาวดวงนี้แต่ว่า ในช่วงนี้ ดวงดาวดวงนี้จะทำให้ ดวงชะตาของท่านนั้นเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะช่วงนี้นะคะท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่ชาวราศี เมษมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านจะมีรายรับที่เพิ่มขึ้นนะคะมีดวงจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะแต่เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรกก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้ชาวราศีเมษความคิดสติปัญญาของท่านนั้นเรียกได้ว่าโดดเด่นพอสมควรค่ะไอเดียนี้มาเต็มหากชีวิตติดขัดมีปัญหาทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะตัวท่านจะสามารถแก้ไขได้และจะแก้ไขได้ไวด้วยแก้ไขได้ตรงจุดอีกต่างหากเรียกได้ว่าท่านจะรู้ว่าเหตุมาจากไหนท่านจะแก้จากตรงนั้นนั่นเองนะคะและช่วงต้นช่วงเดือนนี้ค่ะท่านจะยุ่งและเหนื่อยกับงานมากๆชาวราศีเมษช่วงนี้เตรียมตัวเหนื่อยค่ะท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาชนิดที่ท่านคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะตั้งตัวแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวอยู่ๆก็มีงานเข้ามาแบบที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะมีงานช่วงเดือนนี้คนมักจะนึกถึงท่าน ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่คนนึกถึงชาวราศีเมษท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ท่านนั้นมีความชำนาญในเรื่องนั้นๆเขาอาจจะมาขอคำแนะนำในเรื่องที่ท่านนั้นมีความรู้นั่นเองนะคะและจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น เตรียมตัวไว้ได้เลยค่ะเขาจะเข้ามาให้ท่านช่วยเหลือทำงานก็มี งานเขาเยอะทำไม่ทัน หรือจะมาขอให้ท่านช่วยเหลือแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดเอาไว้ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเขาไม่สามารถแก้ไขได้ เขาจะนึกถึงท่านค่ะ ช่วงนี้คนจะช่วยเหลือท่านดีขึ้น ชาวราศีเมษ คนใกล้ชิดจะคอยให้กำลังใจและจะคอยสนับสนุนในสิ่งที่ท่านทำอยู่นะคะ และบางท่านงานด่วนจะเข้ามาในลักษณะของงานพิเศษ เรียกว่าคนเดียวทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันรับผิดชอบหลายหน้าที่นะคะ ทำทั้งงานประจำ ทำทั้งงานพิเศษ ช่วงนี้ค่ะชาวราศีเมษท่านจะยุ่งมาก จะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับที่ ท่านจะได้เดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะนั่นเองนะคะ จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากจะไป และจะได้ไปในที่ที่ท่านนั้นไม่เคยไปมาก่อน จะได้ไปในที่ที่ท่านนั้นไม่ได้ไปมานานนะคะ จะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางแบบปรับปรับฉับพลัน ช่วงเดือนนี้ท่านจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นกับท่าน ไม่เรื่องงานก็เรื่องส่วนตัวนะคะ งานเยอะจนแทบไม่มีวันว่าง แต่ต่อให้ ต่อให้ท่านไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปทำงานแหละ วันหยุดแหละ มันก็ไม่ได้หยุดค่ะ ท่านก็จะหอบงานกลับมาทำที่บ้านอยู่ดี บางท่านทำไปบ่นไปนะคะ แต่บางท่านก็ชอบที่มีงานให้ทำเยอะๆ และท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่คุ้นชินหรือว่าไม่เคยทำมาก่อน ท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆที่ท่านไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จะได้ทำงานที่ท่านนั้นไม่เคยทำมาก่อน ท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเกี่ยวกับงานที่ท่านทำนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ หากตัวท่านนั้นไม่หยุดที่จะหางานทำและไม่เลิกงานมากจนเกินไปนะคะ เรียกได้ว่าอะไรก็ทำหากไม่ผิดกฎหมายช่วงนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงที่สำคัญต่อท่านนะคะ ท่านมีดวงที่จะได้งานทำค่ะชาวราศีเมษ แต่อาจจะยังไม่ใช่งานที่ท่านรอคอยนะคะ แต่โดยภาพรวมการทำงานของชาวราศีเมษในช่วงนี้ยุ่งมากๆ หลายท่านนี่หางานทำเพื่อที่อยากจะให้ ท่านนั้นมีรายรับ เอ่อ เพื่อที่อยากจะให้การเงินมีรายรับเพิ่มขึ้น อยากจะมีอะไรทำมากกว่าหนึ่งอย่าง อยากจะให้ครอบครัวมีกินมีใช้ บางท่านหางานจ็อบไม่เคยคิดที่จะทำ แต่ก็เริ่มมองหาโอกาส เริ่มมองหางานจ็อบ เริ่มมองหาพิเศษก็มี ช่วงนี้ท่านขยันและสู้งานค่ะ ไอเดียใหม่ๆที่ท่านมีจะทำให้ท่านนั้นรอดพ้นกับปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่ และทุกงานที่ท่านลงมือทำในช่วงนี้ จะมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ท่านรับมือได้ ท่านเอาอยู่ แก้ไขกับปัญหาเก่งไหวพริบดี แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมากๆ และเหนื่อยมากด้วย มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาชาวราศีเมษในช่วงนี้ไม่ว่างแน่นอนค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษการเงินเป็นเงินหมุนค่ะ ฟังแล้วอย่าตกใจ และท่านจะได้หมุนเงินหนักมากอย่าตกใจนะคะ เน้นย้ำว่าอย่าตกใจและอย่าตกใจ ต่อให้มีเงินเข้ามาเยอะก็ออกเยอะ ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับงานสังคมค่ะ พบปะสังสรรค์ พาคนในครอบครัวไปทานอาหารนอกบ้านเปคนในบ้านซื้อนั่นซื้อนี่ให้ ท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ และหากท่านขับรถเองขอให้ท่านใจเย็นๆ จะเดินทางไกลก็ขอให้หาคนนั่ง หน้าหรือว่าให้หาคนไปเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ดวงเด่นชัดมากว่าท่านนั้นจะหมดเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ และช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางนะคะ จะหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักบางคน จะได้ไปในที่ที่ท่านไม่ได้ไปมานาน จะได้เจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน อาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสมัยเด็กเพื่อนร่วมงานที่ไม่ได้เจอกันมานาน หัวหน้างานเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ จะมีเหตุให้ท่านได้เจอคนที่เคยรู้จักนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดินสายและใช้เงินเก่งมาก และช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน จะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน ขอเตือนว่าห้ามให้เขายืมเงินเป็นอันขาด เพราะโอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนมีน้อยมากนะคะ ถึงท่านได้คืนเขาก็จะคืนท่านไม่ครบ และจะไม่คืนตามกำหนดเวลาที่เขารับปากกับท่านเอาไว้นั่นเองค่ะ ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น เพราะเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนในเวลาต่อมา ท่านมีดวงจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะคะ ช่วงนี้รายจ่าย ที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามา จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาและเป็นรายจ่ายที่จำเป็นด้วย ขอให้ท่านเตรียมความพร้อมเอาไว้บ้างก็จะดี หากตัวท่านมีรายรับ เพียงช่องทางเดียว และหากมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา ท่านจะหาเงินจากไหนมาใช้จ่าย จะกู้ยืมใครได้บ้าง ลองคิดดูเล่นๆเอาไว้หน่อยก็จะดีนะคะ แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้ เพราะนี่เป็นดวงรวมอย่างที่บอก แต่ถึงจะยังไงก็ตามนะคะ การเงินท่านนั้นก็มักจะหาทางออกได้เสมอในช่วงระยะเวลานี้ และท่านจะมีเงินพิเศษเข้ามาช่วยให้ท่าน นั้นได้เบา ได้คล้ายๆกับว่ามาแบ่งเบาภาระราย รายรับประจำของท่านนั่นเองค่ะ จะมีเงินพิเศษเข้ามาไม่ถึงท่าน ท่านไม่ถึงขั้นลำบาก เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ ไม่ลำบากค่ะ ต่อให้ท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ก็จะมีเหตุให้ท่านนั้นมีเงินเข้ามา และโชคลาภท่านจะมาในลักษณะของข่าวดีบ้างล่ะ หากไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องเงิน หรือไม่ก็จะแก้ไขกับปัญหาได้ มีคนช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือโชคลาภของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ส่วนท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ท่านนั้นเสี่ยงให้น้อยลงนะคะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีน้อยมากๆ มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะ ช่วงนี้ท่านจะโดนคนในที่ทำงานจ้องที่จะเล่นงานท่านอยู่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านนั้นเสื่อมเสียในสายตาของคนอื่น โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้กำลังจ้องและแอบดูท่านอยู่นะคะ และใครที่มีลูกน้องมีบริวารบุคคลเหล่านี้จะทำให้ท่านนั้นยุ่งยากใจ เขาจะนำความลำบากมาสู่ท่านให้ระมัดระวังคนรอบข้าง อย่าไว้ใจใครมาก อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ให้ท่านร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ